ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
What time
Is prime time
สวัสดีครับพวกเรา
Prime time
อ่าวันนี้มาร่วมงาน
ใช่ ก็วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องแจ็คกี้ครับคือแบบก็ถือว่ามาอีกขั้นหนึ่งของน้องใช่
ดีใจดีใจเห็นน้องได้มีโอกาสเปิดค่ายเป็นของตัวเอง
ใช่
แล้วได้เห็นโปรเจกต์ของน้องก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เราก็ชอบเหมือนกัน
ใช่
On the Mic On the Walk แต่ละอย่างเราก็อยากมีเหมือนกันเป็นแบบ inspire ให้กับเราในพวกเรา PRIMETIME มากที่จะแบบเออเดินตามทางของน้อง
ใช่
อยากเชียร์น้องให้ไปได้ไกลเหมือนกัน
อ่าอยากอยากให้อวยพรให้แจ็คกี้หน่อย
อ่ะแล้วนะเป็นไงบ้าง
เพลง
อืม
ครับผมก็อยากให้แจ็คกี้นะครับผมไปเติบโตในด้านนี้ แล้วก็เป็นตัวแทนของพวกเรา T-Pop เนาะในการผลักดันอุตสาหกรรม T-Pop ให้ไปไกลระดับโลกเลย เชื่อว่าแจ็คกี้ทำได้แน่นอนครับ
สู้ครับ
มีใครอยากอวยพรอีกไหม
น้องเจมส์น้องเจมส์
ครับผมก็อยากให้พี่แจ็คกี้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จกับการเริ่มต้นใหม่นะครับ ผมก็ขอให้เอ่อเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับพวกเรา PRIMETIME ทุกคนสู้ๆครับ
เราติดตามอยู่นะครับ
อ่ามาอัปเดตผลงานหน่อยสิของหนุ่มยังไงบ้าง
ครับ ก็นี่พวกเราก็เตรียมครับก็
ใน process
ซ้อมกันอยู่
ใช่
ใช่ก็ก็บอกเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะก็มีเพลงที่สี่ออกมาใช่
แฟนรอซิงสี่
ใช่
อ่ะรอบนี้จะมาแบบแนวไหน
บอกได้
ยังบอกไม่ได้ป่ะหรือว่า
บอกได้ไหมครับ
ก็จะ
มัน
ก็เออ
ไม่รู้ไม่รู้ leader รับจบเลย
เศร้าแบบมันๆหรือเปล่า
เรื่อง
เฮ้ย
ก็
อาจจะสนุกก็ได้
ก็ก็สนุกสนุกเท่ขึ้น เอาไว้เราตามดูดีกว่า
อ่า
ใช่
มีใน process ในการทำอยู่
ใช่ แล้ว
อ่ะ
บอกตรงนี้เลยว่าพอเราจบเพลงสี่ปุ๊บ เราพวกเราก็จะมี mini album กันด้วย
ในที่สุดก็มาแล้ว
มาแล้วปีนี้แน่นอน
ไม่รู้ว่าอย่างนี้เราจะมีอีเวนต์แบบได้เจอแฟนๆเปล่ากับการมีอัลบั้ม
มีครับมีครับ
มีแน่นอนครับผม
พูดไปก่อนแล้ว <laughs> มีมีมี
รอเจอเราได้เลย
ให้แฟนๆรอไว้เลย
ใช่
อ่ะขอย้อนถามไปหน่อยเป็นไงสงกรานต์ฉ่ำๆเลย
โอ้โห
สงกรานต์สนุกมากเป็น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 งานแรกของพวกเราเนาะที่ได้เล่นในงานสงกรานต์ก็แบบสนุกมากแล้วก็ joy มากๆเลย
เปียกหมดเลย
ใช่
แรกของการเปียกของพวกเรา PRIMETIME
ต้องถามเจมส์ว่าเพราะเจมส์น่าจะสนุกสุดเลยลงไปนอนกับพื้น
เฮ้ย
Wet on the floor
เขาเรียกว่าเต้นถึงนะ
อ่า dance on the floor
ก็เรียกได้ว่าแบบว่าสงกรานต์ปีนี้แหละคุณก็แบบได้เห็น performance ของพวกคุณมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้ไปโชว์ให้เออทั้งแฟนคลับหรือว่าคนที่เออยังไม่รู้จัก PRIMETIME อะไรอย่างเงี้ยได้เห็นมากขึ้น feedback เป็นยังไงเวลา
โอ้ยดีดีดีมากครับ เพราะว่าเราเอาเพลงที่เราไม่เคยโชว์ที่ไหนมาด้วย แล้วก็ arrange ดนตรีใหม่ทั้งหมด แล้วก็ท่าเต้นใหม่ทั้งหมดก็เอ่อ anytime ก็จะได้เห็นเอ่ออีกมุมหนึ่งของพวกเรา ใช่
อื
เรียกได้ว่าจะได้เห็นเรื่อยๆต่อจากนี้ใช่
เพราะพวกเราแบบจะสร้างความตื่นเต้นให้ Anytime เพิ่มทุกๆครั้งที่ได้เจอ
เรียกได้ว่าเราจะมีการแบบโชว์ใหม่ๆตลอด
อืมครับเกิดขึ้นทุกงานแน่นอนครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้คุณฝากแฟนๆหน่อยสิให้รอ
อ่าไหนพี่เคนไหนพี่เคน
ก็ฝากพวกเรา PRIMETIME ด้วยนะครับ ผมพวกเราตอนนี้มี สาม ซิงเกิลแล้วนะครับ แล้วก็ซิงเกิลสี่ก็จะตามมาในไม่ช้านี้ ใครที่เพิ่งมาตามหรือว่าตามอยู่แล้วก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับพวกเรา PRIMETIME มีผลงานมากมายให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับฝาก PRIMETIME ด้วยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมให้น้องๆเป็นคนฝากแล้วกันครับ
ไหน
ครับผมก็ทั้งทั้งโซเชียลมีเดียนะครับผมเพียงแค่ search ว่า PRIMETIME dot th ครับผม แล้วก็มีช่อง Five Four Entertainment ครับผม จะปล่อย เอ็ม วี ที่นู่น
บน YouTube
บน YouTube
มีมีแฟนๆแบบว่าเอออยากเห็นแบบว่า vlog one day ของแต่ละคนอย่างนี้มีโอกาสจะแบบมีบ้างไหม
return อีกรอบหนึ่ง
ที่มันก็มีโอกาส
จริงๆเราเคยมีกันแล้ว
เออ
ใช่
อยากเห็นอีกครั้ง
สั้นๆ
ทุกคนทุกคนอยากเห็นต้องไปปั่นแท็กในทวิตเยอะๆ
ใช่
ใช่ PRIMETIME ที เอช แล้วก็แบบ
ใช่
ขอร้องขอร้องอะไรอย่างงี้อาจจะมี staff มาเห็นแล้ว อาจจะ
อาจจะให้เราทำ
อ่าใช่
สักหน่อยไหมสักหน่อยแฟนๆมัน
แต่จริง ๆ ก็มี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 บ้างมีอยู่แต่ว่า
มีฟุตอยู่
ใช่
เออโอเคแปลว่าถ้าเรียกร้องไปก็จะมีโอกาสได้เห็น
ใช่
อ่าโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
มาจากเสิร์ฟ
เฮ้ย